สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะ ฮานอยเฉพาะกิจก็คือหวยเวียดนามเฉพาะกิจนะครับ ของวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 นะครับสำหรับฮานอยเฉพาะกิจนี้จะมีทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับจะออกเวลา 16.00 น.จนถึง 16.30 น.นะครับครึ่งชั่วโมงนะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดี โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชม ได้รับชมทุกๆวันทุกๆคลิปทุกๆคลิปนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะ สำหรับท่านใดชอบชนที่จะเอาไป ลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีนะครับ ชนชอบแล้วค่อยเอาไปนะไม่ชนไม่ชอบหงุดหงิดอารมณ์เสียนี่ให้ทิ้งไปก่อนเลย อย่ามาดันทุลังนะครับมันมีแต่เสียกับเสียมีแต่พังอ่ะพูดง่ายๆมีแต่พังกับพังประมาณนี้เวลาเราอารมณ์ไม่ดีเนี่ยมีแต่สิ่งไม่ดีเท่านั้นแหละที่มันมาหาเราประมาณนี้ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ รับชมกันเลยเตรียมกระดาษปากกาดินสอนะครับใครไม่มีกระดาษปากกาดินสอก็ capture หน้าจอถ่ายภาพหน้าจอเอาไว้เลยก็ได้นะครับประมาณนี้นะ เริ่มชมกันเลย จดทันเนาะจดทันนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เฮงๆนะครับเป๋าตุงเป๋าตุงมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับไม่เจ็บไม่จน ร่ำร่ำรวยๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีได้เฮได้กิจช่วง4 โมงเย็นนะครับ4 โมงครึ่งนะครับประมาณนี้นะขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ